อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดมาแน่ค่ะ โครงการคนละครึ่งเฟส 4 กระทรวงการคลังแย้มนะคะ คนเก่ารายเก่าทั้งหมดทั่วประเทศค่ะ ไม่ต้องลงทะเบียน แค่กดยืนยันแล้วก็ได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ทันทีค่ะ พร้อมกันนั้นคนที่ถือบัตรคนจนรายเก่าทั่วประเทศ หากไม่มีการลงทะเบียนใหม่โครงการมาตรการเพิ่มกำลังซื้อ จะได้รับสิทธิ์นั้นทันที ส่วนจะได้รับเงินเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ และฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงกลุ่มเปราะบางกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้สูงอายุนะคะ ผู้ป่วยติดเตียง รวมไปถึงกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดกลุ่มนี้นะคะ หากไม่มีการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ จะได้รับสิทธิ์ในโครงการเพิ่มกำลังซื้ออัตโนมัติทันทีด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนวงเงินเท่าไหร่เดี๋ยวติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศมาแน่ค่ะ โครงการคนละครึ่งเฟส 4 ซึ่งทางกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผย รายเก่าคนเก่าทั้งหมดไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ แค่กดยืนยันรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ทันทีค่ะ ซึ่งตอนนี้กระทรวงการคลังก็เตรียมความพร้อมคนละครึ่งเฟส 4 และก็ในส่วนของการดำเนินการยืนยันสิทธิ์เริ่ม 1 มีนาคม 2565 โดยไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ ซึ่งวันนี้Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตจากข้อมูลข่าวสารไทยคู่ฟ้าและก็กระทรวงการคลังนะคะ มีรายงานจากผู้สื่อข่าวนะคะว่าจากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เห็นชอบโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 หรือว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 4 เพื่อมอบของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ โดยจะเริ่มโครงการในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2565 นี้นะคะ ระยะเวลาทั้งสิ้น 2 เดือนค่ะ ส่วนวงเงินนะคะ คุณผู้ชมอาจจะได้รับอยู่ที่เดือนละ 1,500 บาทเหมือนเดิมหรือไม่ เราก็ต้องมารุ้นนะคะว่าครม.จะให้เท่าไหร่นั่นเองค่ะล่าสุดทางกระทรวงการคลังค่ะ นายพรชัย จีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.นะคะ ก็ออกมาเผยถึงทางกระทรวงการคลังตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมมาตรการโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ที่จะเริ่มใช้ในวันที่ 1 มีนาคม 2565 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2565 เบื้องต้นผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 จำนวนอยู่ที่ 27.98 ล้านคน จะต้องกดยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ กดยืนยันรับสิทธิ์ได้เลยค่ะ แต่สำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนนะคะ ที่ไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งมาก่อนก็อยากได้สิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ท่านต้องลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com เหมือนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ โครงการคนละครึ่งเฟส 4 ยังไม่ได้ข้อสรุปของเรื่องวงเงิน ต้องรอพิจารณาในเรื่องของงบประมาณก่อนว่าจะได้เงินเท่าไหร่ แต่ก็ไม่น่าจะเกินกันกับคนละครึ่งเฟส3นะคะก็คือเดือนละ 1,500 บาทนั่นเองค่ะยังไงก็ต้องรอติดตามและข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศเลยค่ะซึ่งมีอยู่กว่า 16 ล้านคนนะคะโดยใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนแล้วก็ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษล่าสุดกระทรวงการคลังโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะก็ออกมาแย้มเตรียมอัดฉีดวงเงินคนจนแล้วก็กลุ่มเปราะบางผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศค่ะโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมากล่าวถึงการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ตอนนี้ณเวลานี้ยังไม่ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือว่าทางครม.นะคะเนื่องจากว่าเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีต้องรอความเห็นชอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนก่อนแต่เชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบกับสิทธิ์ต่างๆที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับค่ะโดยยังจะได้รับสิทธิ์ต่อไปเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจนกว่าจะมีการลงทะเบียนรอบใหม่ซึ่งหมายความว่าคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศยังคงได้รับสิทธิ์รับเงินเหมือนเดิมตามปกติหากไม่มีการลงทะเบียนใหม่ก็จะยังคงได้รับเงินเหมือนเดิมตามปกติที่สำคัญถ้าหากโครงการคนละครึ่งเริ่มดำเนินการในส่วนของโครงการมาตรการเพิ่มกำลังซื้อผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรวมไปถึงคนที่เคยใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะได้รับสิทธินั้นโดยทันทีส่วนวงเงินต้องมาสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้กันคนละเท่าไหร่ค่ะซึ่งนายอาคมก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่ามาตรการคนละครึ่งระยะที่4นะจะเริ่มวันที่1มีนาคมถึง30เมษายน 2565 พร้อมกันนี้ทางกระทรวงการคลังจะต้องมีการพิจารณาให้เงินเพิ่มเติมกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนทั่วประเทศซึ่งตอนนี้ยอดทั้งหมดอยู่ที่14ล้านคนค่ะรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางในที่นี้คือคนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะคะกว่า2ล้านคนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเป็นกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะซึ่งจะมีการพิจารณาช่วยเหลือกลุ่มนี้แล้วก็เพิ่มโครงการในส่วนของสวัสดิการเพิ่มกำลังซื้อเข้าไปนะคะส่วนงบประมาณในการดำเนินการจะได้เท่าไหร่ได้แบบไหนขอพิจารณาจากงบที่เหลือดูก่อนค่ะซึ่งในส่วนของการนำเรื่องนี้ก็ต้องติดตามในส่วนของการประชุมครม.ต่อไปแต่ก็ข่าวดีออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมก็ยินดีกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศแล้วกันนะคะนำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมจากกระทรวงการคลังจากไทยคู่ฟ้าแล้วก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสยามรัฐออนไลน์ด้วยค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ